มีแมวน้อยตัวหนึ่งมาหาบักกิมจิซุมื้อ เอื้อยก็เลยไปขอเพิ่นมา รวมโททอลทั้งเบิด ภาระที่มีสามตัวถ้วน แต่ละมื้อบ่พากันสร้างเวียก กินแล้วก็ขี้ ตักบ่ไหว เอื้อยก็เลยต้องถอยห้องน้ำแมว Misterrobot X UBPet อีแม่ อีแม่ มันคือตู้นอนอวกาศบ่ นอนดีๆ มันบ่แม่นกิมจิ มันคือห้องน้ำ รุ่นนี้นะจิ ทางเข้าใหญ่ แมวเข้าได้พร้อมกันสองตัว ปลอดภัย บ่มีช่องหนีบแมวแน่นอน มีฝาครอบด้านหลังป้องกันกลิ่น แล้วก็ช่องใส่เจลดับกลิ่น ตั้งเวลาทำความสะอาดเองได้ หลังจากแมวเฮาขับถ่ายเรียบร้อย
อ้ายกิมจิ อันนี้นอนแล้วได้ไปสวรรค์บ่ครับ
แม่นแล้วกุ้งกิ้ง มันเป็นนวัตกรรม อ้ายเป็นแมวกรุงเทพฯ อ้ายรู้ดี
แต่อีแม่ลาวเททรายใส่เด้ครับ
จริงด้วยนะกุ้งกิ้ง ชาบูเห็นด้วย
ผมซอมเบิ่งอยู่นี่เป็นตาย้านคัก
มันคือส้วมอัตโนมัติกุ้งกิ้ง บ่เป็นตาย้าน บ่อันตราย ปลอดภัย เพิ่นมีเซ็นเซอร์เก้าจุดตรวจจับน้ำหนัก ทางเข้ากว้าง แมวอ้วน แมวขาสั้นก็เข้าง่าย เซ็นเซอร์เพิ่นนี่ดี ถ้าเครื่องกำลังทำงานอยู่จั่งซี้แล้วแมวเข้าไป มันก็สิหยุดทันที พอแมวทำธุระเสร็จ มันก็สิทำงานต่อ ถ้ามีข้อผิดพลาดก็แจ้งเตือนได้ทันที อู้ อีแม่ อีแม่ มันลึดขี้จิแม่ แปลกคักอีหลี จิเข้าไปหว่างกี้น่ะ จินี่ครีเป็นก้อนเลยเด้อีแม่ ก้อนนั้นมันวาบไปไส จิบ่รู้เลยเนี่ย หาบ่พ้อ
มันแม่นอีหลีติพี่จิ เดี๋ยวกิ้งลองเบิ่งกันนะ
ทุกโตจงฟัง ฉี่และอึของพวกเจ้านี่มันสิทำการกลั่นกรองแล้วก็เทไปด้านหลัง ไปกองรวมกันอยู่หม่องหั้น เก็บ 3 มื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ ที่สำคัญเสียงเพิ่นบ่ดัง บ่รบกวน เสียงเบาเพียง 38 เดซิเบล แล้วก็เช็คผ่านแอปได้ ตรวจจับน้ำหนักการเข้าห้องน้ำ พฤติกรรมแมว ตั้งเวลาเก็บของเสียหลังแมวเข้าห้องน้ำ บัดยามสิเก็บถิ่มก็สะดวกสบาย
ถูกใจ Very good.